สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมถังแตกไส้เผือกกวนกันค่ะ ในวันนี้จะทำขนมถังแตกจิ๋วในกระทะหลุม แป้งขนมถังแตกสูตรนี้เป็นแป้งสดและใช้ยีสต์ในการหมักส่วนไส้ขนมจะทำไส้เผือกกวนแป้งขนมถังแตกที่ได้จะมีความเหนียวนุ่มและเข้ากันกับไส้เผือกกวนมากๆเลยค่ะส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือส่วนของแป้งถังแตกและส่วนของไส้เผือกกวน ซึ่งส่วนผสมจะลงไว้ท้ายคลิปนี้เราไปดูวิธีการทำไส้เผือกกวนกันก่อนค่ะ โดยการนำเผือกที่นึ่งสุกและนิ่มนำมาบดให้ละเอียดจำนวน500กรัมโดยใส่ในกระทะสำหรับกวนในวันนี้จะบดด้วยมือนะคะเราจะได้รสสัมผัสของเผือกถ้าต้องการให้เนื้อเนียนละเอียดสามารถนำไปเข้าเครื่องปั่นได้ค่ะจากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน100กรัมกะทิจำนวน180มิลลิลิตรรวมลงไปเติมเกลือนิดหน่อยค่ะแค่ปลายช้อนเล็กๆจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เราจะเพิ่มความหอมด้วยใบเตยสด 1-2 ใบโดยการนำมาขยี้ก่อนค่ะ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลางกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบไม่หยุด ส่วนผสมของไส้เผือกกวนจะเริ่มแห้งลงและเริ่มจับตัวกันและร่อนออกจากกระทะ เมื่อส่วนผสมจับตัวกันจนสามารถปั้นได้หรือตามที่เราต้องการแล้วนะคะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เรายังคงกวนไปเรื่อยๆนะคะให้ไส้เผือกกวนคลายร้อนจากนั้นนำใบเตยออก เราก็จะได้ไส้เผือกกวนสำหรับทำไส้ขนมแล้วค่ะจากนั้นเรามาทำแป้งขนมถังแตกสูตรนี้เป็นสูตรแป้งสดและใช้ยีสต์ในการหมักเรามาเริ่มทดสอบยีสต์โดยการนำน้ำอุ่นจำนวน50มิลลิลิตรเติมน้ำตาลจำนวน1ช้อนชาจากนั้นเติมยีสต์แห้งจำนวน1ช้อนชาลงไป คนให้เข้ากันเล็กน้อยจากนั้นพักไว้5นาทีถ้ายีสต์ขึ้นฟองแบบนี้แสดงว่ายีสต์ทำงานสามารถนำมาทำขนมต่อได้ โดยการนำกะทิจำนวน100มิลลิลิตรและน้ำเปล่าจำนวน100มิลลิลิตรใส่รวมลงไป เติมน้ำตาลจำนวน50กรัมความหวานสามารถปรับเปลี่ยนได้ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆจากนั้นเติมกลิ่นวานิลาจำนวน1ช้อนชาจะเพิ่มความหอมถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันและนำแป้งข้าวเจ้าจำนวน150กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์50กรัมและผงฟูจำนวนครึ่งช้อนชาใส่รวมลงไป จากนั้นร่อนผสมรวมกันลงในชามผสมทั้งหมดค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสม และก้นของชามผสมเพื่อให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะพักแป้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมง โดยการปิดฝาไว้ ในวันนี้จะพักค้างคืนไว้ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงตี 5 เดี๋ยวเรามาทำขนมกันต่อค่ะ หลังจากที่พักแป้งไว้นะคะ แป้งก็จะมีฟองขึ้นฟูแบบนี้นะคะ เราใช้ไม้พายคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อลดกลิ่นยีสต์ จากนั้นเรามาขึ้นรูปขนมถังแตกโดยการใช้กระทะหลุมเล็กๆแบบนี้นะคะ เปิดไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อน จากนั้นทาน้ำมันพืชบางๆที่กระทะเล็กน้อย และนำส่วนผสมของแป้งใส่ลงไป จากนั้นวนกระทะรอบๆนะคะ เพื่อให้แป้งขึ้นขอบกระทะ จะได้ขนมถังแตกที่มีความสวยงามค่ะ ปิดฝาไว้เพื่อให้แป้งสุก เมื่อแป้งสุกและขึ้นฟูแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไส้เผือกกวนใส่ลงไป ตามปริมาณที่ชอบเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาไว้ รอให้แป้งที่ขอบด้านนอกมีความเหลือง และพับครึ่งแป้งปิดไส้ขนม จากนั้นนำขนมออกมาพักให้คลายร้อนและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แป้งขนมถังแตกสูตรนี้สามารถทำในกระทะหลุมขนาด 9 เซนติเมตรได้ประมาณ 20 ชิ้น ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมากสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนค่ะ ขนมที่ทำเสร็จใหม่ๆขณะที่ยังร้อนมีความหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนแป้งที่ทำเสร็จใหม่ๆ แป้งจะมีความกรอบด้านนอกและมีความนุ่มด้านในแบบนี้ค่ะ และเมื่อแป้งขนมคลายร้อนและเย็นสนิท แป้งจะมีความเหนียวและนุ่ม อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะกับไส้เผือกกวน และที่สำคัญวิธีการทำแป้งขนมถังแตกแบบแป้งสดโดยการใช้ยีสต์ในการหมัก เป็นวิธีการที่ใช้เวลาน้อย ซึ่งง่ายกว่าการใช้แป้งหมัก และยังคงความอร่อยไม่แตกต่างกัน เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ